สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คคนลุยป่านะครับวันนี้ผมอยู่ในป่าดิบชื้นนะครับนี่ผมมากับอ่าลูกพี่ผมเนี่ยพี่หนุ่มครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
พี่หนุ่มคนเดินทางครับแล้วก็
ใช่ครับผม
พี่ดิดนะครับไปกับดิด
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ไปกับดิดนะครับนะ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ในป่าลึกนะครับป่าดิบชื้นนะเรากำลังเก็บลูกเกาลัดนะครับนะวันนี้เราก็จะมาหาเก็บลูกเกาลัดกันนะนี่ครับทุกคน ลักษณะลูกเกาลัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับผมนี่ที่ที่ยังไม่ได้แกะเปลือกนะครับ
ที่ จะเป็นน้ำน้ำแบบ
บางบางลูกเนี่ยมันจะมีสามสี่เม็ดนะครับแล้วแต่นะครับผมเนี่ยอย่างเช่นอันนี้มีอยู่สองเม็ดเห็นไหมครับนี่
ทุกคน
นี่เลย
เวลาเราแกะเนี่ยต้องระวังนะเพราะว่าอาจจะทิ่มมือเราได้นะทุกคน
ใช่ครับผม ครับหนามเยอะมาก
หนามเยอะมากวันนี้จะมาเก็บลูกเกาลัดกันนะครับแล้วก็เอาไปคั่วกินนะ
คั่วกินใช่ครับผม
เดี๋ยวไปคั่วกินนะครับจะเหมือนเกาลัดที่เขาขายกันหรือเปล่า
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนที่เราคั่วเสร็จ แล้วเราจะแกะให้ดูแล้วก็กินให้ดูแล้วก็จะคอมเมนต์ในรสชาติของมันว่ามันอร่อยกว่าเกาลัดที่เขาขายตามร้านค้าตามห้างหรือเปล่านะครับผม
ครับ โอเคครับทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ผมแกะได้เอ่อมัน สิบกว่าเม็ดแล้วนะ นี่ พี่หนุ่มแกะได้เยอะยัง
แกะได้หลายเม็ดมากแต่ก็ทิมเอาโอ้ยโดนทิมเอา
นี่ทุกคน คือ ถ้าเราใส่ถุงมือเนี่ยจะดีกว่านะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะแกะไปเรื่อยๆว่า ได้สักเอ่อ กระทะหนึ่งนะเอาไปเอาไปคั่วนะ
ครับผมได้สัก สักขั้วสองขั้วนะครับผม
ได้สักคั่วสองคั่วนะ
ครับผม
เราก็จะเดินต่อเดี๋ยวจะไปไม่ถึงนะเดี๋ยวจะมืดก่อน
ใช่ครับผม
ใช่นี่ทุกคน ครับทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยสายมากแล้วนะก็ใกล้เวลาจะเที่ยงแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพวกผมเนี่ยก็จะ เดินทางต่อนะครับจะเก็บแค่นี้นะ
ใช่ นี่นี่ก็วันได้ประมาณนี้นะ
โอ้ประมาณครึ่ง
นะสักครึ่งโลครึ่งโล
ครึ่งโลได้พี่
ได้ได้ได้
โอ้โห เดี๋ยวเราเนี่ยไปเก็บข้างหน้าดีกว่านะ
ใช่ใช่
คือ
มันแกะยาก
ขา ใจแกะยากมากๆคือมันจะเสียเวลานะ
ใช่
ขาขากลับเนี่ยเราเข้ามาเก็บกันนะ
ใช่ขากลับค่อยเก็บ
อืม โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยว ผมแล้วก็พี่ๆเนี่ยจะเดินทางต่อนะเพราะว่าข้างหน้าก็ยังมีอีก ประมาณผมอ่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณสองต้นนะ ประมาณสองต้นนะครับข้างหน้าเนี่ยยังมีอีกประมาณสองต้นไม่รู้ว่าไฟไหม้เนี่ยตายไปหรือยัง ถ้ายังไม่ถูกไฟไหม้เนี่ยเราก็สามารถเก็บไปได้อยู่ แต่เราจะเก็บแค่ที่ร่วงนะ
ใช่
เราจะไม่เก็บอ่าแกะเปลือกแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเสียเวลานะ วันนี้เราก็จะไม่ถึงกันนะ
ใช่
กินข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ใช่กินข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับทุกคน
โอ้ตั้งแต่เช้านี้ยังไม่ได้กินเลย
เมื่อเช้าเนี่ยกินกาแฟมานะ ก็ประมาณตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเอ่อ ยี่สิบเอ็ดนาทีนะก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะ
ง่ายเลย
ถ้าเราเดินอย่างเดียวเนี่ยก็ไปถึงนะไปถึงเนี่ยไม่เกินเที่ยง แต่ถ้าเราเก็บเกาลัดไปด้วยเนี่ยมันก็จะเสียเวลาแบบนี้นะครับทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยว
เดินทางกันเลย
ผมแล้วก็พี่ๆเนี่ยขอตัวเดินทางก่อนนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ พี่ดิดกับอ่า พี่หนุ่มนะกำลังเดินทางมาตามหลังผมมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินนำหน้าไปก่อนนะ แล้วก็ ถ้าเจอต้นเกาลัดเนี่ยผมก็จะหยุดรอนะครับ รู้สึกว่าข้างหน้าผมเนี่ยจะมีอีกหนึ่งต้นนะ ครับทุกคนก็จุดบริเวณนี้นะครับที่ผมเคยมาเก็บลูกละมุดป่านะครับกับพี่เต้นะ ตอนนี้คือลูกละมุดป่าเนี่ยไม่เหลือแล้วนะหมดไปแล้วนะครับ หมดหน้าของเขาแล้วนะ เนี่ยต้นของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนิ้วผมชี้นะ นี่ตอนนี้หมดไปแล้ว
หมดละ
หมดไปแล้ว
อ่า
พี่ดิด ไม่มีแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราไปเก็บลูกเกาลัดกันดีกว่าข้างหน้ายังมีอีกหนึ่งต้น
อ่ะ อ่ะ
ไม่รู้ว่าถูกไฟไหม้ไปหรือเปล่า ไป ครับทุกคนตอนนี้ก็เดินมาเจออีกหนึ่งต้นนะครับเป็นต้นเกาลัดป่านะเดี๋ยวจะเก็บไปอีกสักหน่อยนะ เพราะว่าคือ เนี่ย เราก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
มันมี
คือเรามันก็ยังไม่พอนะคือเราคั่ว
ไม่พอ
เรากินกันหลายคนเนี่ยแป๊บเดียวนะเคี้ยวเล่นๆนะครับ หมด
มันน่าจะตกอยู่ต้นต้นต้น
คือต้นนี้เนี่ยไม่เยอะเท่าต้นเมื่อกี้นะ
ครับผม
ต้นเมื่อกี้เนี่ยคือเยอะมากๆนะครับทุกคน เดี๋ยวจะเก็บไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับนะ
หน่อย
ผมรู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะมีอีกหนึ่งต้นใช่ไหมพี่
ใช่รู้สึกว่ามีอีกต้นหนึ่งนะไอ้ตรงทางโค้ง อ่าที่นินเตียนอ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่ามันยังอยู่หรือเปล่า
ครับผม
ไม่รู้ว่าถูกไฟไหม้ไปแล้วยัง
อ๋อ
ถ้ายังอยู่เนี่ยเราก็จะเก็บ เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะพี่ดิษ
ใช่ใช่ใช่เก็บตรงนี้สักหน่อย
เดี๋ยวค่อยไปต่อนะครับทุกคน
เนี่ยเราคาดว่าเราน่าจะไป ถึงจุดเป้าหมายในอีกนานเลยนะ ซึ่งพวกเราทั้งสามคนเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะครับผมเราต้องเร่งมือแล้วก็ไปทำกับข้าวอะไรเยอะมากเลยนะทุกคนไปเดี๋ยวยังไงเราก็จะไปดูต้นข้างหน้าอีกนะครับเพราะพี่หนุ่มบอกว่าข้างหน้านี่ยังมีอีกต้นหนึ่งนะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ครับผมมีอีกต้นหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่ามันตายหรือยังนะต้องไปดูก่อน
อ่า อ่า คือมันอาจจะโดนไฟป่ามาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า
ครับผม ถ้ามีมีเนี่ยผมมีมาแค่ไหน ก็เอาแค่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็เดินทางต่อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูต้นข้างหน้านะ ว่าจะมีลูกหรือเปล่า หรือว่าถูกไฟไหม้ไปแล้วนะครับ อืม ก็เราต้องทำเวลานะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะ
หิวข้าวด้วย
ก็หิวข้าวมากแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็ยังไม่ได้กินข้าวมานะ กินแค่กาแฟมานะครับ เดินทางต่อครับ
ที่ คืออันนี้แจ็ค
ทำอะไรคุณแม่ น่าจะทำไม้กวาด
อ๋อไม้กวาดอ๋อ
ใช่ไม้กวาดกวาดบ้าน
นี่ครับ เป็นวิธีแบบ
ก็ที่เราเดินมานะครับเราก็เจอแม่สร้อย
คนป่านะทุกคนนี่จะทำ ใบเนี้ย เขาจะทำเป็นไม้กวาดนะครับ
นะครับผม
เขาเรียกดอกอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
มา
ดอกไม้กวาดปะ
แม่สร้อยก็มาตัดดอกหญ้านะครับเอาไปทำไม้กวาดนะครับผม
ไม้กวาดอ๋อแม่ซ้อยมาคนเดียวเหรอ อ๋อมาสามคนนะครับผม
แม่สร้อยบอกว่ามาสามคนนะครับ
ผมว่าพันใหญ่
พันใหญ่พันใหญ่ให้ก่อน
มามาพันใหญ่ก็น่าจะมาอยู่ละ
พันใหญ่มาบอก โอ้พันใหญ่ก็มาลูกพี่ผมก็มานะครับ
อ๋อเนี่ยพันใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับ
โอ้บันเทิงเลยทีเดียวนี้
ยิงด้วยอ่ะพันใหญ่ไม่เรียกกลับด้วยอ่ะ
พันใหญ่
ตอนนี้ก็ถึงจุดนั่งพักแล้วนะ เดี๋ยวนั่งพักกันก่อนพี่
อ่ะ
เดินรวดเดียวไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ไหวครับยังไม่
ไม่ใช่หรอกเราไม่ได้กินข้าวไหมเราเลยแบบ
ใช่ ยังไม่ถึงจุดชมวิวนะ
ใช่
จุดชมวิวเนี่ยก็เดินไปแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวนั่งพักกันตรงนี้ก่อน กินน้ำกินท่าก่อนนะ นี่ เป็นไงบ้างลูกพี่
ก็ อ่าไม่ค่อยเหนื่อยแต่ร้อนครับ
เดี๋ยวพัก เดี๋ยวพักกินน้ำก่อน
ครับผม
พักกินน้ำก่อนแล้วค่อยลงไปข้างล่าง ไม่รู้ว่ามะพร้าวเนี่ยมีลูกหรือเปล่า
ถ้ามีก็ดีจะได้กินไข่ร้อน
ถ้ามีก็ดีเราจะได้กินไข่แบบว่า
ครับผม
สบายชื่นใจนะ
อืม
น้ำน้ำมะพร้าวมันจะเย็นนะมันจะเย็นเวลากินเข้าไปสดชื่นเนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะเลย
ใช่
อืม
นะครับ
ผมก็ไม่ไม่ได้ไปดูนานแล้ว ไม่รู้จะมีลูกหรือเปล่า
อืม
แต่ผมคาดว่าน่าจะมีลูก
อืมครับ
มะพร้าวที่แม่ผมเนี่ยมาปลูกไว้นานแล้ว เป็นมะพร้าวที่แม่ผมมาปลูกเอง
หลายหลายปีห้าหกปีแล้วมั้ง
น่าจะประมาณห้าหกปีแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีลูกหรือเปล่า
ครับผม
ก็ต้นเกาลัดป่าที่เรา เดินเราจะเดินหาอีกต้นหนึ่งเนี่ย น่าจะถูกไฟ
ไหม้ไป
ไหม้
ไม่
แล้ว
ไหม้ไปแล้ว คือเราเดินมาเนี่ยไม่เจอนะทุกคน คือเลยมาแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอตัวนั่งพักก่อนนะ กินน้ำกินท่าก่อนนะ แล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ พี่สาว
อืมอืม
พี่สาว
อืม
ป้าคนนั้นเป็นพี่สาว
พี่สาวเหรอพี่
ใช่เป็นป้าของผมเอง
โอเค
อะไรวะพันใหญ่บอกว่าเป็นญาติ
ครับผม
อะไร
อากาศร้อนมากขอนั่งพักก่อนนะครับแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะ
พันใหญ่กูนี้
ญาติที่ไหนล่ะ เป็นป้าผมเองอะ ครับทุกคนตอนนี้ก็ออกเดินทางต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสักแป๊บหนึ่งก็จะถึงจุด ชมวิวแล้วนะ ที่ทุกครั้งที่ผมมาที่นี่นะจะพาทุกคนเนี่ยชมจุดชมวิวนะ เดี๋ยวลองเรียกหาลุงนะว่าลุงเนี่ยอยู่หรือเปล่า รอพี่ดิดกับแล้วก็พี่หนุ่มก่อนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไป ดูนะครับว่า ต้นมะม่วงเนี่ยมีลูกหรือเปล่าแล้วก็ต้นต้นอะโวคาโดนะ
ตรงไหนแจ็ค ตรงไหน
ที่แม่ผมมาปลูกไว้
ข้างบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ข้างบ้านพี่ข้างบนนู้น
เอาข้างบนเหรอ
ก็ที่ลุงผมอยู่เมื่อก่อน
กระเป๋าอาอยู่ระวังโทรศัพท์
เดี๋ยว รอพี่หนุ่มก่อน
อืมกระเป๋าอาอยู่ระวังโทรศัพท์
ครับ แต่ทุกคนเดี๋ยวนั่งรอพี่ใหญ่ของเราก่อนพี่ใหญ่ของเราเนี่ยยังมาไม่ถึง ทุกคนบอกว่า พี่ดิดบอกว่าไม่ต้องรอนะเดี๋ยวเอากระเป๋าวางไว้ตรงนั้นเขาน่าจะเห็นนะ
น่าจะเห็น อืม
เป็นต้นใบพลูพี่
อืม
ที่ถอยลูกถอยขึ้นไปเนี่ย
อ่า
เมื่อก่อนนี้มาอยู่ก็ใช้ท่อประปาเนี่ย มันรกหมดอะไม่มีใครมาอยู่อะ
อืม
ดูดิ มีต้นปาล์มด้วยนะ
อืม
เห็นป่ะพี่
เดี๋ยวละ
ต้นไปแล้วก็ไผ่ ไผ่อะไรไผ่ตรง
อืม
ที่มาปลูกไว้อะ อ่าต้นอะโวคาโด
เดี๋ยวมาเลย
ไปดูดิมีรูปอ่ะ
ไปดู
มีต้นมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะ ดูไม่มีใครอยู่เนี่ยเละเทะไปหมดเลยเลย มันรกไปหมดอ่ะ ไม่มีลูกเนี่ย มีต้นมะขาม นี่ทุกคนต้นอะโวคาโดนะไม่มีลูกเลยพี่ ไม่มีลูกเลยพี่ดิด
ดู
เหมือนกำลังจะออกลูกป่ะ
ไหน
นี่ป่ะลูกเล็กๆนี่ใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ลูกอะโวคาโดป่ะ
ใช่ มันไม่ติดมันไม่ติดอะ มันออกดอกนะแต่มันไม่ติดอะโอ้ยนั่นไง
ไหน
อันนึง
มันรกไงไม่มีคนดูแล
ลูกนี้ลูกใหญ่ละ
โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่แล้วทุกคนเนี่ย เนี่ยทุกคน มีหนึ่งลูกลูกใหญ่ มันไม่มีใครดูแลไง
อืม
มะม่วงหิมพานต์เนี่ยไม่ออกเลยนะ
อ่า
ดูดิ ออกดอกอย่างเดียว นี่ทุกคน
รวมหมดแล้วยังอ่า
ต้นมะม่วงหิมพานต์
หมดแล้วหมดไปชุดหนึ่ง
นี่
มะม่วงนั่น
ออกดอก มะม่วงไม่ออกลูกเลยพี่
อ่า
นู่นทุกคนต้นมะม่วง ไป ไปกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูใต้ต้นดีกว่าอาจจะมีลูก แบบว่าน้อยๆนะ เพราะว่ามันไม่มีคนดูแลไง โอ้โหไม่มีลูกเลย ไม่มีเลยครับทุกคน ต้นมะม่วง เหมือนอยู่ในป่านะทุกคน แล้วก็ไม่มีใครมาทั่งด้วยนะ เขาเลยไม่ออกลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นมะพร้าวมีลูกหรือเปล่า นี่ต้นปาล์ม นี่ก็เป็นต้นปาล์ม อยู่ในป่านะครับ นี่ทุกคนในป่าแบบนี้ก็จะไม่มีไผ่ลวกนะนี่เป็นไผ่ลวกแบบชนิดไผ่หวานนะเนี่ยเอามาปลูกเองนะครับ ก็ยังไม่ถึงหน้าหน่อไม้นะถ้าถึงหน้าหน่อไม้เนี่ยก็ จะมีลูกนะครับ มีหน่อนะ
No no
มะพร้าวมีลูกอยู่พี่แต่มีไม่เยอะ น่าจะมีคนมาขึ้นกินบ้างอะ ดูแล้ว นี่เป็นต้น ต้นมะพร้าวที่แม่ผมมาปลูกไว้ นี่ก็ต้นมะม่วงไม่ไม่มีลูกเลยทุกคนต้นมะม่วง นี่ ต้นมะพร้าว
ใครใจจะขึ้นเหรอ
เดี๋ยวผมขึ้นเองพี่
โอ้โห
เดี๋ยวดูว่าว่าเนื้อมันพอได้เปล่าทลายเนี้ย ผมดูทลายเนี้ยสามสี่ลูกเนี่ย
อ่า ทลายบนแจ็คทลายบนน่าจะได้อยู่
ฮะ ทลายบนน่ะเหรอ
อ่าทลายบนนะเจอป่ะไอไอสามลูกนี้มันน่าจะแก่
สามลูกเนี่ยเหรอ
เออ
เนี่ยไอ้ฝั่งนี้ไม่แก่เหรอแจ็ค
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวรอดูพี่
หน้าเมีย
เนี่ยต้นทุเรียนเนี่ย แม่ผมมาปลูกไว้
เนี่ยนะโอ้ต้นทุเรียนก็มี
ต้นทุ ต้นใหญ่เนี่ยเหมือนว่าวัวมันเหยียบ
ตอนแรกบอกว่าปลูกเป็นร้อยต้นนะแต่วัวมันกินไป
ไปมั้ง โอ้ใช่ใช่
อ๋อ
วัวมันกินไป
ทุเรียนนะนะ
ใช่ปลูกเป็นร้อยต้นอะ
เอ้า แล้ววัวใครนำมากิน
วัวชาวบ้านที่นี่แหละ
เออ
เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นต้นมะพร้าวดู
ปาล์มก็มี โอเค
ว่าเนื้อมันได้เท่าไหร่ไหน
ไอ้ทลายเนี่ยได้
ไหน
เนี่ยทลายเนี่ยแจ็คเนี่ย
เนี่ย เนี่ยได้
ทลายเนี่ยได้ได้อยู่
เดี๋ยวพี่ชี้ให้ผมดูนะ
โอเค
อ่าโอเค ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้ นี่
นู่นน้องแจ็คขึ้นไปดูมะพร้าวแล้วนะครับว่า
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ทลายไหนกินได้
แจ็คลองดูเลยทลายนั้นอะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ทลายที่ แจ็คคอมอยู่เหรอ
มามาไอ้นั้นแก่แล้วดูเปลือกก็รู้แล้วพี่
อ๋อเอาเอาแก่ๆไม่เอาใช่ไหม
เฮ้ย
อ๋อ
เรา
ชอบกินเด็ก
เออใช่ถูกต้อง
เอา กินเด็กต้องกลัวชีวิตจบนะ
เดี๋ยวจะมาลอง กินน้ำมะพร้าวกันนะ
ไม่อ่อนไปเหรอ
ลองดูไงแจ็คมันจะลอง
เอาลองดู
ถ้าอ่อนก็ต้องข้างบนน่ะ แจ็คลองเลย
นี่ครับทุกคน น้องแจ็คได้ไป เอาลงมาหลายลูกอยู่นะครับ ซึ่งน้องดิดได้เอาไปแล้วสี่ลูก เหลืออีกตรงนี้ไม่กี่ลูกนะครับประมาณสามสี่ลูกเหมือนกัน
โอ้ทุกคนนี่ ได้มาคนละสองสามลูกเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปใส่น้ำตาลทรายกินกันอร่อยมากๆอากาศร้อนๆแบบนี้นะพี่
ใช่ มันจะสดชื่นเลยทีเดียว
สดชื่นเลยอ่ะถ้าได้กินนี่ <laughs> ไม่รู้ป้าผมทำอะไรอยู่นะทุกคน ถ้าใครจำได้เนี่ยคือ ไอ้วันที่ไปรับ อะไรนะ ไปรับวุฒินะ จบนะครับใช่เรียนจบลูกสาวเขาเรียนจบเนี่ยใคร ทุกคนน่าจะจำได้เนี่ย ทำอะไรปะ
不对哦噻，
<laughs>
没来过。
ที่ตันที่ตากะ
เออ น้ำไม่ไหลทุกคนต้องไปดูต้นน้ำนะ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวกินน้ำมะพร้าวก่อน หายชื่นใจก่อน ใส่น้ำตาลทรายนะอร่อยเลยทุกคน ใส่ขันแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ขูดเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับ มากินกัน โอ้ ไปติดเอามากี่ลูก
สี่
อุ้ยถือมาหมดได้ไงอะ
อ๋อไม่ใช่คนธรรมดา
เฮ้ยไม่ใช่คนธรรมดาแล้วเนี่ย
เออ
<laughs>
เราเราไม่ ไม่จับนะ
โอเคทุกคน
ไว้
ได้มะพร้าวมาแล้วเดี๋ยวมาปอกแล้วก็กินกัน
แล้วมีกล้องเข้ามา
นี่ให้มันหายชื่น้ใจ
โอ ดูดิเนื้อแบบ
เนื้ออ่อนๆเลย
เนื้อ
พอดีเป๊ะเลยอะ
นะ
ไหนดูดิเนื้อ
โอ้โห
เนี่ยเนื้อแบบ
ขาว โอ้เนื้อเป็นวุ้นกำลังกินเลย
อ่อนแบบสเต็กเป๊กพี่นุ่มเลยอะ
เนื้อขาวๆเลยนะ
อืมเขา
ครับผมชอบ
อืม
ขาวๆนะครับ
แต่ผมนี่ชอบแบบค้ำๆอ่ะพี่
อ่อนๆ
ๆอืมโอ้โหโอเครู้เรื่อง
<laughs> นะ ขับมอเตอร์ไซค์จะได้ไม่ล้มนะมันค้ำดี
อ๋อ อ๋อโอเครู้เรื่อง
มา โอ้เนื้ออ่อนๆเลยเอาช้อนขูดเลยพี่
เนื้ออ่อนๆดูดู
โอ้สองลูกนี่น่าจะเต็มอ่าขันนะ
มันต้องใช้หม้อแล้ว
ต้องใช้หม้อแล้วเหรอ
จริงเพราะว่ามันหลายลูก
แม่ผมเอาน้ำตาลทรายไว้ไหนไม่รู้ ใส่น้ำตาลทราย
เอ้ย
อืม
น้ำมันก็หวานแล้วนะ
อืม
มันก็หวานอยู่
แล้วแล้วบอกว่า อะไรกันโอเค
นี่แหละชื่อ
thank you very good นอกก่อนนะ
นี่ทุกคนใส่หม้อเลยกินกันหลายคนเนาะ
ได้ครับ
ไปเป็นหม้อ
เอาใส่หม้อ
เอาให้เต็มคาราเบล
เลย
ไว้เต็มคาราเบลเลยครับ
คาราเบลเลยคาราเบล
เอ้ยพันอย่าลงโดนขานะ
<laughs>
เอ้ย
เอามึงตัดเลย
พันใหญ่เดี๋ยวผมปอกเอง
เดี๋ยว
โอ้โห
ให้ให้พี่ดีด
พันใหญ่
มึงตัดเลยปะ
ปอย
ฮะ
ตายหน่อย
เดี๋ยวทำเองทำเองทำโอ้โหน่ากลัวว่ะ
ครับผม
อะไรวะ
นี่โอ้โห
มึงกลัวอะไร
นี่ไงมันต้องอย่างนี้
นี่
มึงกลัวเมียไหม
มันต้อง
นี่แน่โอ้ถนัดฟันนะคนเนี้ย
นั่นน่ะนั่นนั่น
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
นั่นน่ะนั่นน่ะเอาเอา
พ่อหนุ่มคนนี้
ไอเราก็ไม่ใช่คนธรรมดาไง
เอา
ถนัดฟันนะคนเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่คนธรรมดาด้วยโอ้โห
ครับ
เป็นคนที่วิเศษใช่ไหม
โอ้ย
โอ้โห
โหเนื้อกำลังดีเลยอะ
เทใส่หม้อเลยพี่
จัดให้หน่อยของใคร
อืมเอาให้
หล่อไม่หล่อ
เอาให้ประมาณ
หล่อครับหล่อ
โอ้โห
เอาอีกพี่เอาอีก
ดูดู
เอ้ย
นี่โอ้โหฟันแม่นด้วยอ่ะโอ้โหเรื่องฟันนี่แม่นเลยแทง
ฮะ
แทงนี่มืดแค่ไหนก็แทงถูก
โอ้โห
เรื่องของถนัดเลยอ่ะ
ฟันโชว์เดียวเลยนะ
โอ้
โอ้ดูวุ้นวุ้น ฟันโชะเลย
วุ้นเลยทำไปวุ้นเลยใช่ไหม
ใช่นี่ใส่น้ำตาลนะจริงๆเราต้องขุดเป็นเส้นเส้นเส้นนะถึงจะกินง่าย
เอ้ยไม่ต้องเราไม่ใช่
อันนี้ธรรมชาติไง
เราไม่ต้องเคี้ยวเรากลืนเลยใช่ป่ะมันอ่อนนะมะพร้าวอ่อนนี่เคี้ยวง่ายอ่ะ
กลืนเลย อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คืนครับ
อืม
ดูด
มะพร้าวอ่อน
ดูดอ๋อ
ดูดดูอ่าดู
ถนัดดูดหรือถนัดกลืน
ฮะ
อ่า
นะ
ลามก
เรา
ลามก
ไม่ใช่เรามาถึงเรื่องเนื้อมะพร้าวอ่อนครับ
อ๋อเออเออเออนั่นใช่
เอาอีกป่ะ
นี่ทุกคนเนื้อมะพร้าวอ่อนๆนะครับ
เอาเอาก็ได้
อ๋อยัง
เอาอีกพี่เอาอีกเพราะว่ากินกันหลายคน
เอาอีกเอาเอาเรื่องนึง อ่ะเจ๊ต้อยมาแล้วตอนนี้เจ๊ต้อยมาแล้วครับ
โอ้นู่น
ว่า โอ้โห น้ำเยอะเนาะ
อร่อยมากๆเป็นเด็กเท เต็มหม้อเลย
หม้อเลยอ๋อ สองแปด
ผ่าเนื้อเลยพี่
นี่นี่ อ่ะเงินตัวดันไทยอ่ะ
ถ่ายวิ่งเกิน กล้องพี่อ่ะให้ถ่ายอ๋อเออพี่ถ่ายฉาก
มา มาเลย
ไม่เป็นไรเสียงไม่เป็นไร
มาทุกคนก็ร้อนๆแบบนี้นะ มากินน้ำมะพร้าวนะครับอ่อนๆนะ
น้ำมะพร้าวอ่อนนะ ว้า
อืมดู
พายายเลี้ยงเอง เดี๋ยวนี้ ไม่กลัว
อืม
อือหือ
อร่อยไหม
อืมอ่า
ชื่นใจเลย
ยอด
อร่อยมากๆชื่นใจครับทุกคน นี่เนื้ออ่อนๆเลยนะ
นุ่ม
กินไม่ได้ชิ้นใหญ่เกิน
อิ่มแล้ว
กินมั้ง
อืม
เป็นใหญ่เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมครับ
กินด้วยกันโอ้อากาศนี้ร้อนๆอย่างเงี้ยกินน้ำมะพร้าวนะ
โอ้ เขาว่ากินน้ำมะพร้าวเยอะๆเมียไม่ได้นอน
ฮะ
เมียไม่ได้นอนใช่แบบรู้นะมันเกี่ยวอะไรกันไม่รู้กาแฟมั้ง
ตลก อืม
มันดีด
<laughs>
คนนะ
อืม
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 ครับทุกคนชื่นใจ
ชื่นใจเลย
จ้ะ
ชื่นใจทั้งวงเลยเนี่ย
<laughs>
สร้างเลยไหม
แล้วให้พ่อหนุ่มกินมั้ง
ผมกินแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เออกินแล้วกินอีก
กินแล้วกินอีกโอเคครับผม
เออถ้ากินอีกเดี๋ยวผมจะให้พี่หนุ่มกินดูว่า
จะ
อ่าน้ำมะพร้าวที่นี่มันอร่อยจริงไหม
อ๋อครับผม
อ่าแล้ว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันโอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้แหละมา
ครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางต่อแล้วนะครับ ก็ พ่อกับแม่ผมก็อยู่ที่นี่แหละเข้ามาทำธุระของเขานะ แต่ ผมแล้วก็พี่ดิดแล้วก็พี่หนุ่มนะครับจะเดินทางต่อนะไปบ้านลุงพลานดำนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันนะครับเพราะว่าเรียกเมื่อกี้ก็ไม่ได้ยินนะเบ้
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะ เดี๋ยวไปหาเขาก่อน
ครับผม
เขาไปไหนหรือเปล่า
โอเคปะ
เพราะว่าเรามีธุระกับเขานะ
ครับผม
ไปทุกคน เดินทางต่อครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านลุงแล้วนะ
เรานี่ก็
ก็
บ้าน
โอ้ลุงอยู่บ้านครับ
ลุงพันดำกันแล้วนะครับ
ลุงอยู่บ้านผมเจอลุงแล้ว
โอ้โชคดีมาก
อยู่พอดีเลย
คือเราเนี่ยมาทันคุณลุงพันดำพอดีเลยสวัสดีครับผม
ลุงอยู่นะ
ลุงเขาอยู่
เรียกเมื่อกี้นี้เขาอาจจะไม่ได้ยินนะเขาอายุก็เยอะแล้วนะครับ อยู่คนเดียวในป่า
เออ
ก็เป็นห่วงนะต้องมาดู
อ้าว ลุงเขามีแมวแมวเพิ่มตัวหนึ่งเหรอ
มาดูเป็นพักๆนะครับ สวัสดีครับลุง ทำอะไรอยู่
อ๋อ
ทำอะไรอยู่ครับ อุ้ยลุงเก็บมะเขือพวงได้เยอะเลยเนี่ย
ใช่ใช่
ลุงกลับไปฝั่งนู้นวันไหนเนี่ย ฮะ โอ้ เก็บมะเขือพวงได้เยอะเลยทุกคนโลละเท่าไหร่ลุง
ไม่รู้
ไม่รู้
อืม
โอ้
ผมได้ยินข่าวว่าโลละสี่สิบบาทนะใช่ป่ะ
ไม่รู้
โอ้โหราคาดีอยู่เนาะ
อืมสิ
อันนี้ประมาณกิโลลุงสิบห้าโลได้ไหม
ได้อยู่
ได้
สิบห้าโล คูณด้วยสี่สิบ ได้เท่าไหร่
มีปะ กระตะลิ
มีกรรไกรไหมลุงเดี๋ยวช่วยตัด มีดก็ได้พี่ดิษ
น้ำมันเราเคยนะสิ
เออไม่ตัดเลยเอาพี่ เดี๋ยวช่วยลุงตัดนะเพราะว่ามันใช้ มันใช้เวลานานนะพี่ดิษเนี่ย
นานดี
เราดูแบบว่ามันดูทุกคนกว่าเราจะตัดได้แต่ละพวงเนี่ยเราต้องตัดขั้วเขาออกนะ
ไหนไหนตัด
เอาที
อี ดี
อืมตัดขั้ว
แม่เก็บไว้ตรงนี้ใช่ป่ะตัดเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ใช่พี่ตัดแล้วเอามาไว้ตรงนี้
เมื่อบาบะดาปืนเนี่ย บุญญา ดาเลยพอดาข้าวนี่เมื่อบาบะ
บะมือพือดิบอ่ะ
อัปลิโย
ทุกคนก็
มีนาก็เมื่อบาบะ
ลุงกำลัง ตัดขั้วอยู่ขั้วมะเขือพวงเดี๋ยวเราจะช่วยลุงตัดก่อน เดี๋ยวผมมาหุงข้าวรอก่อนเพราะว่าหิวข้าวแล้วเนี่ยจะบ่าย
เออเออ
แล้ว
โมงแล้วเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละระยะบะ
บ่ายโมงแล้วเรียกใครบ้านดิ ลุงเขาชวนผมไปบ้านบ้านเขานั้นทุกคนผมไปไม่ว่างนะวันนี้ น่าจะหลังสงกรานต์แล้วลุง
เอาพวกนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้กลับไปนู่นแล้ว
แล้วพวกนี้อยู่แบบกี่ไรเลย
เออ
你说还多有土呢来了。
ครับทุกคนก็หลังจากที่นั่งพักกันนะครับเสร็จแล้วก็ เตรียมกับข้าวกับปลานะครับ
อืม
โอ้โหตอนนี้หิวข้าวมากแล้ว ไม่รู้ลุงเนี่ยไปไหนแล้วก็ช่วยลุงเนี่ย เก็บเอ่อ มะเขือพวงนะทุกคน ต้องอตัด ตัดปลายออกนะตรงหัวมะเขือพวงเนี่ย ก็ ลุงเนี่ยจะเก็บไปขายนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วตอนนี้ไปสักพักใหญ่ๆแล้วไม่เห็นกลับมาเลย เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะครับ มากินข้าวกันครับ นี่ทุกคนลุงเนี่ยไปเก็บมะนาวมาลูกใหญ่มาก ตอนแรกผมบอกลุงนะทุกคนว่าจะเอามะนาวเนี่ยมาทำน้ำพริกนะครับ นะลุงก็ไปเก็บมาเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เจอนะต้นมันอยู่ตรงไหน ว่าหายไปนานจังทุกคนไปเก็บลูกมะไฟมาด้วยครับนี่ อืม เปรี้ยวอมหวานไหม
อืม
พอกินได้อยู่ <coughs> เดี๋ยวฝันเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้ กินข้าวก่อนครับทุกคน
ก็มันคือมันนะครับบ้าหมู
คือ
ตายนะ
นี่ครับทุกคนเป็นดอกดาราที่เก็บมาระหว่างทางนะ
อืม
ครับทุกคนก็กินข้าวเสร็จสักพักแล้วนะครับลุงก็ กำลังจะตัดขั้วมะเขือพวงนะ
รอบสอง
ยังไม่เสร็จ รอบสอง
อืมรอบแรกเสร็จแล้ว
มีอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวแกว่าแกจะไปเก็บเพิ่มอีกสักหน่อยมั้ง เพราะว่ามันยังไม่หมดเนาะที่ไร่ ตอนนี้เรากำลังคั่วเกาลัดอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะเกาลัดที่เราคั่วกันเนี่ยจะหอมหวานมันขนาดไหน นี่คั่วแบบนี้เลยทุกคน ฝีมือในการคั่วเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
อืม
ต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
อุณหภูมิเหรอ เอาเท่าไหร่ดีวะ
เก้าสิบองศา
เอาสิ
เก้า เก้า
สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศาโหร้อนมากเลยนะครับทุกคนนะ
เออเอาไปซะเป็นวิวแบบเห็นชัดหมดเลยอะนะ
อ่าครับอาจจะทำให้อ่า เม็ดเกาลัดของเราเนี่ยละลายได้เลยนะครับ <laughs> ก็พูดคุยตลกกันนะครับทุกคนนะอย่าไปคิดมากนะครับ
อ่าใช่
เดี๋ยวมารอดูกันนะ ตอนอ่าได้ที่แล้วนะครับ โอ้โหทุกคนเราก็ต้องคั่วไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่คั่วเนี่ย จะทำให้ไหม้ได้นะครับ
อืม อืม
ต้องทำการคั่วไปเรื่อยๆนะ เราไม่มีอ่า เครื่องมือแบบ ใช้เครื่องคั่วนะทุกคนถ้าเป็นเครื่องคั่วเนี่ยมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เคยดูแต่ในทีวีนะ เครื่องจริงนี่ยังไม่เคยเจอนะครับ นี่ก็เป็นอัตโนมือนะ
อืม
<laughs> รู้สึกว่าอยู่ใกล้กองไฟเนี่ยเริ่มจะร้อนแล้วนะครับเนี่ย <laughs> มาครับเนี่ยทุกคนเกาลัด
ไปอีจ่าตุ
เนี่ยสุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุงเนี่ยจะกินดู เอาลองดูครับลุง
<laughs>
อืม
โอ้ยได้เว้ยเฮ้ย
อืม
อันนี้ขนาดหกสิบแล้วนะครับ
อืม
อืม
อืมสมัยหนุ่มๆนี่ ไม่ต้องพูดถึง
นี่ไง
อืมบางเม็ดก็กินยากอยู่นะ
กินยากบางที มันไม่กรอบ นี่ครับเนื้อของเขาเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเราทุบไปพันพันพันก่อน
เป็นไงบ้างลุง
อืม
เป็นไงบ้าง หวานมัน
อืมมุยดู
เนี่ยลุง
มุยโซ
ลุงบอกว่าอร่อยมากทุกคน
ซูมี มีซูที่ชื่อมอ
อืม
อยากกินทุกอย่างนะ
เออ
ใช่
แต่ถึงบ้านแล้วแม่งไม่กินอะไรเลย
ไม่ปลาเฮียกู
อืม เย็นเย็นปะแค่วันกินเราดื้อเลย
อ๋อ อ๋อตบลอ
คงคึกคักเดี๋ยวนี้จุบเลยว่ายังกระดอกดอกร้อย
อือหือ
มันติดไงเราอยู่นู่นน่ะมันติด
อืมใจต้องมาเปิดร้านค้าแล้วมั้ง
มันกินทุกวันน่ะ
โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ เย็นแล้วนะ บ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ภารกิจของเราวันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับที่จะมา เก็บนะครับลูกเกาลัดนะแต่ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ไปเก็บเพราะว่า ไม่แน่ใจนะครับว่ามีลูกหรือเปล่านะ ลุงเนี่ยบอกว่าอยู่บนยอดเขานะครับตอนแรกเนี่ยจะให้ พ่อผมเนี่ยพาไปนะ อืม
พอติดธุระพอดีเลยต้อง
<laughs> ติดธุระติดธุระหนักเลยครับเนี่ย เลยพาไปไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
เอ่อผมก็ไม่แน่ใจนะว่าต้นเนี่ยอยู่ตรงไหนแต่ผมเนี่ยเคยไปเคยไปแล้วแต่ผมยังไม่เอ่อช่วงที่ผมไปเนี่ย คือ ยังไม่ออกลูกนะครับทุกคนนานแล้วหลายปีแล้วที่ผมเคยไปตรงนั้นนะครับ ถามว่าไปถูกไหมก็ไปถูกครับแต่
เสี่ยงนะเสี่ยง
เสี่ยงเสี่ยงครับเสี่ยง
เสี่ยง เพราะช่วงนี้ต้องต้องระวังเรื่องหมีเพราะช่วงเป็นหน้าหน้าน้ำผึ้งแล้วก็หน้าผลไม้ป่าโดยเฉพาะเกาลัด
ใช่ อืม
หมีมันชอบกิน
ใช่ สัตว์ป่าอย่างอื่นก็ชอบกินนะทุกคนแล้วก็ผมเนี่ยถามลุงแล้วว่าลุงได้ผ่านไปตรงนั้นบ้างไหม ลุงบอกว่า ลุงไม่ได้ไปเลยนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยนะว่าจะมีลูกหรือเปล่าถ้าเราไปเนี่ยอาจจะไม่มี
อืม
ไม่ออกลูกนะทุกคน
ใช่ใช่
ก็
คือเดี๋ยวไปเนี่ยเราเสียแรงฟรีไง
ครับ
ถ้าไปเจอก็โชคดีไป
ก็ อยู่ไกลด้วยนะครับทุกคน
ใช่
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาตรงนี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวรับชมต่อคลิปหน้านะครับโชคดีทุกคนครับ